ไปไหนนี่ไปไหนหนาตานี่ นี่ฮะ บอกว่าหนึ่งนี่ฟังก็ลง
เสียงขึ้นลงแล้วล่ะ
นี่ละ
ไปทางโน้นไปทางโน้น
อ้าว ไปทางโน้น
ไหน
ข้างล่างบอกมาว่าให้ไปทางโน้น
ทางไหนบอก
ทางนี้ใช่ไหม
งวกกลับ
ลุมบ่นะลุมบ่นะ ไหนว่า เออ ไปพูดได้บ่
คือด้านนี้แบบผางมานบอก
หืม
มันลงไหมล่ะคะ
อืม
นี่เหรอคะ อ้าวเขาขึ้นไปทางนู้นกันละ
ไปทางไหน
เด้อ
ขึ้น